สำหรับราศีที่อ่านใจคนเก่งที่สุด รู้หมดว่าคิดอะไรอยู่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางราศีมีความสามารถพิเศษในการอ่านใจคน เข้าใจว่าคนรักกำลังคิดอะไรอยู่ ก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดออกมาด้วยซ้ำ ผู้ที่มีสัญชาตญาณเหล่านี้ สามารถรับรู้ถึงอารมณ์ เดาความต้องการและตอบรับสิ่งนั้นได้อย่างแม่นยำ ทำให้คนรักรู้สึกได้รับการดูแลอย่างลึกซึ้ง วันนี้จะมาเจาะลึกถึงราศีที่อ่านใจคนรักได้เก่งที่สุดโดยมีด้วยกันหกราศีดังนี้ หนึ่ง ราศีกรกฎ ผู้ที่มีความสามารถในการรับรู้และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี พวกเขาสามารถรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนของคนรักของตน และมักจะรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ก่อนที่อีกฝ่ายจะเอ่ยปากออกมา ไม่ว่าจะเป็นการปลอบโยน การรับฟังหรือแม้ว่าเวลาส่วนตัว ราศีกรกฎมักจะเข้าใจความรู้สึกของคนรักเสมอ และความเข้าใจนี้เองที่ทำให้คนรักของพวกเขารู้สึกได้รับการเห็นค่าและมีความสำคัญ สอง ราศีมีน ชาวราศีมีนนั้นเก่งเรื่องการอ่านใจคู่รักมากๆ เหมือนมีพลังวิเศษ พวกเขาเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ลึกซึ้ง รู้ว่าคู่ของตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่ แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆก็ตาม ราศีมีนจะคอยให้กำลังใจและดูแลเอาใจใส่คู่ของตัวเองเสมอ ทำให้รู้สึกเหมือนถูกเข้าใจอย่างถ่องแท้ ราวกับว่าราศีมีนสามารถมองเห็นลึกเข้าไปในใจของเราได้เลย สาม ราศีพิจิก ราศีพิจิกนั้นมีความสามารถพิเศษในการมองทะลุเข้าไปในจิตใจคนได้อย่างลึกซึ้ง มีความสามารถในการสังเกตและสัญชาตญาณที่เฉียบขาด ช่วยให้พวกเขาเข้าใจความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนเร้นของคู่รัก ความสามารถในการอ่านใจและรับรู้ถึงอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ได้ สี่ ราศีตุล ชาวราศีตุลนั้นชอบความสงบและความเข้าใจในความสัมพันธ์ เข้าใจและรู้ว่าคู่รักกำลังคิดหรือรู้สึกอะไร พวกเขาเก่งในการปรับตัวให้เข้ากับคู่รัก และเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายได้อย่างลึกซึ้ง ห้า ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสื่อสารและความเข้าใจ ความคิดที่รวดเร็วและทักษะในการสังเกตที่เฉียบคม ทำให้ชาวราศีเมถุนเก่งในการอ่านความคิดของคู่รัก มักจะคาดเดาได้ว่าคู่รักจะพูดอะไรหรือต้องการอะไร และโดยนิสัยที่สนุกสนานใส่ใจคนรอบข้างทำให้พวกเขาใส่ใจคู่รักเป็นพิเศษ หก ชาวราศีกันย์ผสมผสานความสามารถในการวิเคราะห์กับความรู้สึกเข้าด้วยกัน พวกเขาเป็นคนช่างสังเกตและใส่ใจในรายละเอียดทำให้พวกเขาสังเกตเห็นแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของคู่รัก เข้าใจอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ทำให้พวกเขาเก่งในการอ่านใจและเดาความรู้สึกของคนรักได้อย่างแม่นยำและตอบสนองได้ตรงจุดเสมอ